กับฮ้อนฮ้อนฉากนั้นก็ได้ ให้นั่งตากแดดเนาะ
อืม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 
นั่งตากแดด
นี่มีมีมีคนร่วมฉากอยู่หลายคนมากเลยนะเท่าที่ผมดู
มีอีแม่อีแม่อยู่อั่น
อืม
เราเป็นบ้านนั้นอ่ะเป็นบ้านแสดงแสดงหนังอยู่แล้ว
ครับ ครับครับครับอ๋อก็คือเขาเซตหมู่บ้านขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงหนังโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเหรอครับ
เป็นหมู่บ้านแสดงหนังอยู่แล้ว แม่นล่ะ
อืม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 โอ้มีหลายคนอันนั้นผู้สาวแมนบอเสือขาวๆอันนั้นก็เป็นไอ้ลำเพื่อนแมนบอครับอืมครับเป็นตาฮักบอผู้สาวผู้เนี่ยเป็นตาฮักบอ
แม่น แม่นล่ะ กัด
มากบอเอาสิมากบอ
อันไหน
เนี่ยเนี่ยผู้สาวที่เล่นเอ็มวีน้ำเนี่ยผู้สาว
มันไม่อยู่ในสคริปต์หน้าเนี่ย
<laughs> ผมก็อยากถามนอกเนี่ยสคริปต์บ้างมันไม่ได้หรือไง
เดี๋ยวคอมเมนต์หน่อยเห็นไหมเนี่ย
เออเออคอมเมนต์ไม่พอใจเน็กแล้วนะ
คอมเมนต์
เออเออ
มวลหลายๆครับเพลงมวลหลาย
คือกันครับเน็กกับแจ็คอ๋อชื่อเล่นจริงๆชื่อพี่แจ็ค
ๆแมน
อืมแต่ชื่อในวงการชื่อลำเพลินวงศกรเหมือนกับผมเลยชื่อชื่อเล่นผมก็ชื่อเล่นผมจริงๆอ่ะผมชื่ออึ่งนะ
ใช่ ฮะ
ใช่ผมชื่ออึ่ง
มันเป็นตะต้มแซ่บแท้
<laughs> อ่ะทายซิว่าลำเพลินวงศกรจะชอบฉากไหนที่สุดใน เอ็ม วี อย่างเงี้ย
เออ
เออทายซินะครับผมถ้าจริงๆถ้าให้ผมทายผมก็ทายได้เลยนะผมสามารถเป็นไกด์ให้พี่น้องได้เลยนะครับผมเป็นคำตอบให้เลยก็ได้แหละฉากหอมนางเอกจริงๆในสคริปต์เนี่ยผมเพิ่งอ่านดูว่า
มันไม่มีสคริปต์นี้
ทำไมไม่มีทำไมไม่มีฉากหอมแก้มนางเอก ฉากหอมหัวนางเอกทำไมไม่ให้ผมถาม
มันบ่ได้หอม
บ่ได้หอมบ่
มันเฮ็ดสักๆซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้
อ๋อเป็นมุมกล้องบ่
มุมกล้อง
โอ้โหพี่รอดู เอ็ม วี ผมนะ เอ็ม วี เพลงใหม่ผมเนี่ยของพี่ปล่อยวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้เราของผมเดือนหน้า
ใครเล่นเป็นนางเอก
อ่าน้องคนหนึ่ง
จริงหรือเปล่า
น้องคนหนึ่ง
จริงเปล่า
เออผมหอมหัวแบบหอมไม่ใช้มุมกล้องด้วยตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ต้องดูผมพี่ต้องใจกล้าเหมือนผมดี
หลังจากหอมเสร็จเป็นไง
หอมสดกับหัวแตกนี่เด้นี่เงียบแล้วของเจนะ <laughs>